สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 28 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่ 28 เดือนเมษายน พ.ศ. 2568 เนาะค่ะ ค่ะ ยังงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขออก 905741 3 ตัวออก 741 2 ตัวออก 57 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขล่าง บาดนี้ เซียนอำเภอน้ำโสมวิ่งรูด เข้า จับคู่เข้าตัวกลับ นี่ค่ะ ของเซียนอำเภอน้ำโสมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพชรเมืองจันทร์ วิ่งรูด 3 กับ 1 เข้า 41 6 กับ 7 เข้าล่าง จับคู่พลาดไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เกือบแตก 3 ตัว 751 ว่าซั่นเด้ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เลขออก 741 อ่ะ ค่ะพี่น้อง เซียนลูกแฝดวิ่ง 8 หลุดไป เซียนลูกแฝดวิ่ง 8 หลุดไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ส่วนเซียนอำเภอมวกเหล็ก เซียนมวกเหล็กเข้าที่หนึ่ง ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ฮานอยตัวนี้ นางฟ้าพารวย 57 บ่ตัด 67 เข้า 57 อ่ะ ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวหลุดเด้อพี่น้องเด้อ หลุดบ่มีเทิง 2 บ่มีเทิง 0 อ่ะ หลุดคือหลุด เดินคือเดิน สำหรับหวยลาวมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามาตามกันต่อ เซียนใดเดิน เซียนใดเข้า เฮามาตามกันต่อว่า แม่ครัวสรุปครั้งเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาวันที่ 28 เดือน 4 แม่ครัววิ่งรูด 8 กับ 1 วิ่งรูด 8 กับ 1 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ จับคู่ 80 81 87 71 40 49 41 97 อ่ะ ค่ะพี่น้อง มาดูเพชรเมืองจันทร์ จับคู่เลยเที่ยวนี้เพชรเมืองจันทร์บ่มีตัวรูด ชุดใหญ่อันชุดนี้เพิ่นว่าบ่เคยพลาดจักเที่ยเพิ่นว่าพี่น้อง อ่ะ 91 จับคู่เลยเด้อเพชรเมืองจันทร์พี่น้อง 91 41 51 ชุดสามตัวมี 191 141 ว่าอะไรคะ ฮะ หนูมาอะไรคะ <laughs> ชุดสามตัวมี 191 491 151 391 341 351 491 441 และ 5 โอ้ และ 451 เอา แสดงว่าเพชรเมืองจันทร์หลุดไปที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาดูนางฟ้าพารวย เด่น 9 กับ 0 จับคู่ 09 90 สามตัว 190 สองตัว 2190 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พี่น้องสำหรับตัวเลข แต่ละอาจารย์แม่ครัวสิสรุปครั้งเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ้าว แคปหน้าจอไว้ อ่ะ อันนี้ของเพชรเมืองจันทร์ บางที่ก็อาจจะเบิ่งบ่ทันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คือจังงวดที่แล้วนี่ของเซียนอำเภอน้ำโสมเพิ่นเข้าโตกลับเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดนี้กลับมาแล้ว งวดนี้วิ่งรูด 3 กับ 9 จับคู่มี 36 37 38 96 97 98 เน้นที่ 36 กับ 38 นี่คือ เพชรเมืองจันทร์เนาะค่ะพี่น้อง กับเซียนอำเภอน้ำโสม เอาแคปหน้าจอไปพร้อมๆ กันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ แคปหน้าจอไปพร้อมๆ กัน เพราะว่าแม่ครัวสิสรุปครั้งเดียว หลายๆ อาจารย์นี่บ่ต้องไปค้นหายาก แม่ครัวสรุปพร้อมกันเที่ยเดียวเลย บ่ต้องค้นหายากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนบ้านสวนวิ่งรูด 7 กับ 9 จับคู่มี 02 05 09 62 65 69 72 75 79 กัน 77 และ 99 อ่ะ แคปหน้าจอกันไว้พี่น้อง แคปหน้าจอกันไว้ พิจารณากันไว้สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาดูเซียนมวกเหล็ก เลขเด่นบนล่าง 6780 จับคู่มี 07 08 47 84 85 และ 75 อ่ะ นี่คือเซียนมวกเหล็กเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาค่ะ นี่คือเซียนอำเภอมวกเหล็กเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนมวกเหล็ก มาดูเซียนลูกแฝด วิ่งรูด 4 งวดที่ผ่านมากับเขา 14 เด้อ เซียนลูกแฝดพี่น้อง วิ่งรูด 4 จับคู่มี 03 79 34 46 44 และ 343 นี่คือเซียนลูกแฝด แม่ครัวสรุปครั้งเดียวเด้อพี่น้องเด้อ สรุปครั้งเดียวจากอาจารย์ สอง สาม สี่ ห้า หก แม่ครัวสรุปครั้งเดียว 7 เซียนดัง เอา บ่ต้องไปหาคลิปค้นคว้ารูดลาดหายากเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งคลิปเดียวแล้วเจ็ดอาจารย์ของแม่ครัวอยู่ในคลิปเดียวกัน เจ็ดเซียนดัง เอา สำหรับคลิปนี้ สำหรับลาวพัฒนาให้พี่น้องโชคดี มีเงินเต็มกระเป๋า มักอาจารย์ใดจัดอาจารย์นั่น อาจารย์ใดเข้าตามอาจารย์นั่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ